มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราไม่เคยทำมาก่อน ไม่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 
เราไม่เคยทำมาก่อน
What the fuck มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย Discuss Hashtag คืนอาชีพนักพากย์ Kimetsu no yaiba Movie Mugen ressha hen หรือดาบพิฆาตอสูร The Movie ภาครถไฟนิรันดร์ The Movie ภาคแรกของยายบะที่แฟนๆต่างเฝ้ารอคอยก็ยังใจจดใจจ่อ ซึ่งมันก็จะเข้าฉายแล้วในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ และมีการปล่อย teaser พากย์ไทยให้ได้ฟังกันว่าเสียงมัน work ไหม ตอบตามตรงคือมันดีทุกอย่างขาดอยู่อย่างเดียว
ผมจะปกป้องเนซึโกะจังเอง
เชี่ยอะไรเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้ตัดสินทันทีว่ามันแย่ เพราะในตัวอย่างก็จะเห็นได้ว่าไอเซนมันอยู่ในโหมดขรึม เพราะฉะนั้นเสียงของมันจะออกหล่อ แต่มันก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันดีหรือโอเคนะ เพราะมันแย่อยู่แล้วกับการเอาคนที่ไม่ใช่นักพากย์มาพากย์เนี่ย และถึงแม้ผมจะเข้าใจว่าทำไปเพื่อดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาก็เถอะ แต่มึงควรจะใส่ใจและเคารพแฟนๆที่อยู่ตรงหน้ามึงสิ ไม่ใช่หาเพิ่ม ทั้งที่สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณยังรักษาหรือคงมาตรฐานไว้ไม่ได้ คุณก็ไม่ควรจะหาเพิ่มนะ และอย่างยายบะมันดังอยู่แล้ว และผมเชื่อว่าแฟนยายบะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละ แต่พวกเขาเหล่านั้นต้องไปดูอย่างแน่นอน เพราะขนาดมังงะยังขาดตลาดเลย ทั้งๆที่เราอยู่ในประเทศที่คนส่วนใหญ่นั้นเสพแต่ของเถื่อน โทษไม่ได้ว่าคุณนะ แต่ถ้ามึงเสพของเถื่อนแล้วก็ใช่กูด่ามึงนั่นแหละ นอกเรื่องละเซนอิสึเป็นตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดแล้ว ร้องแหกปากแม่งทั้งเรื่อง ซึ่งนั่นขนาดนักพากย์ญี่ปุ่นที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย ยังทำให้กูรำคาญเลยมาลองนึกดูถ้าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์การพากย์มาก่อน และมาพากย์เนี่ยมันจะน่ารำคาญขนาดไหน ถึงผมจะไม่มีประสบการณ์หรือความรู้เกี่ยวกับการพากย์เสียง แต่ผมก็รู้ว่าตัวละครไอเซนมันพากย์ยากขนาดไหน เพราะตอนแม่งแหกปาก มันต้องใช้พลังเสียงที่เยอะมาก และมันก็ไม่ได้แหกปากเพียงอย่างเดียว มันยังมีเสียงที่เหลื่อมออกมา ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ แต่นั่นแหละคือมันยาก ก็ลองไปคิดดูแล้วกัน แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ผมก็ไปดูอยู่ดี ถ้าออกมาดีก็แล้วไป แต่ถ้าออกมาห่วย ก็ไว้เจอกันในเทปหน้า และพวกคุณล่ะคิดยังไงกับการนำคนที่ไม่ใช่นักพากย์มาพากย์และมันควรจะหมดไปแล้วหรือเปล่ากับการตลาดแบบนี้ ลองเม้นต์มาดูนะ จะรออ่าน และสำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบที่มากไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe และเจอกันในคลิปหน้าครับ บาย สวัสดีครับ